ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลา ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ไม่ต้องส่งเสียงครับครับ ตอนเปิดเวที มีคนมาฟังการปราศัยของทีมงานพวกเรา ห้าหมื่นคน ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าพัน สี่หมื่นห้า กลับไปดูบอลหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เหลือห้าร้อยเหลือห้าสิบ ในฐานะที่เป็นผู้แทน ของพ่อแม่พี่น้องชาวยะลาผมก็ต้องพูดครับ จะใช้เวลาไปบ้าง ถ้าพ่อแม่พี่น้องอึดอัดใจลุกกลับได้ครับไม่มีปัญหาครับ คนที่อยู่ทนฟังได้ก็ทนฟังกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องครับเวลาที่ผมลุกขึ้นยืน อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ผมบอกว่ากราบเรียน ท่านประธาน สภาที่เคารพ ถ้าผมมายืนอยู่ที่นี่ ผมต้องบอกว่ากราบเรียน ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนจังหวัดยะลา ที่ผมเคารพยิ่งกว่าประธานสภา หนึ่งปีมาแล้วครับ นับจากวันเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมไม่ครบหนึ่งปีก็เรียกว่าจวนจะหนึ่งปีแล้วครับ สามร้อยบาท ทำทันที ทำพร้อมกันทั้งประเทศของนายกยิ่งลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยโกหกทั้งเพ รับจำนำข้าวทุกเม็ดตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลายเป็นโกงข้าวทุกเม็ด เปิดสภาเที่ยวหน้า มึงจะได้เห็นดี อภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนไม่ต้องห่วง พ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่มีอะไร จะเป็นความสนใจ เหนือกว่าสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญ อย่างที่สองเรื่องปองดองที่หลายท่านได้พูดให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ผมมีความจำเป็นต้องมาพูดซ้ำครับ เมื่อสักครู่คุณสุรเชษฐ์แวอาแซ ลุกขึ้นมาบอก ปีนี้สมัยนี้โชคดีครับ หัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เห็นว่านายประเสริฐทำงานมานาน เห็นว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยะลาให้การสนับสนุนผมและพรรคประชาธิปัตย์ดี อภิสิทธิ์บอกว่าไปเป็นรองประธานวิปฝ่ายค้านอยู่กับจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ถ้าตายเนี่ยในสามจังหวัดผมตายก่อนสุรเชษฐ์แน่นอนครับ พ่อแม่พี่น้องครับรัฐธรรมนูญ เป็นคำกล่าวอ้าง ของพลพรรคทักษิณทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าคนเสื้อแดง ไม่ว่าสสพรรคเพื่อไทย ที่ชอบพูดอยู่เป็นประจำว่าเป็นต้นไม้พิษ ว่าเป็นผลไม้พิษ แต่เนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ครับ รัฐธรรมนูญมันอยู่ดีๆมันจะเป็นต้นไม้พิษได้ยังไง แต่เขาต้องการแก้รัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญเนี่ย มันเหมือนกับโฉนดที่ดิน พ่อแม่พี่น้องที่มีที่ดิน ถ้าไปพลิกดูข้างหลังก็เขาก็จะเขียน โฉนดที่นี้ที่ดินที่นี้เป็นของนายกอไก่ นามสกุลขอไข่ ถ้าแก้ โฉนดที่ดินจากนายกอไก่นามสกุลขอไข่มาเป็นของนายประเสริฐโฉนดที่นี้เป็นของใครครับ เอ้าเงียบทำไมล่ะครับ เอาตอบดังๆสิครับ ต้องเป็นของประเสริฐถูกไหมครับ ก็เหมือนกันครับ รัฐธรรมนูญเหมือนกัน ถ้าแก้เป็นของทักษิณแผ่นดินประเทศไทยนี้เป็นของใครครับ นี่นะครับผมถึงบอกว่า ไอ้ผลไม้พิษต้นไม้พิษเนี่ยเป็นคำโกหกแต่ความเป็นจริงการแก้รัฐรัฐธรรมนูญเป็นความต้องการของทักษิณ เป็นเพราะนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ต้องการทำให้กับทักษิณ เป็นเพราะประธานสภาต้องการรับใช้ทักษิณครับ จึงนำเสนอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ต่อไปครับแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวทักษิณพอใจไหมไม่พอ ทักษิณได้ดังใจไหมยังไม่ได้ดังใจทักษิณอิ่มใจแล้วยังได้รัฐธรรมนูญยังครับ ต้องทำกฎหมายปองดองให้กับทักษิณด้วย เพราะทักษิณรอไม่ไหวครับ รัฐธรรมนูญผ่านวาระหนึ่งวาระสองผ่านวาระสองไปได้ยังไม่ครบเจ็ดวันเลยครับ สนธิ ยื่นแก้ ยื่นแก้รัฐธรรมนูญไม่โทษยื่นนำเสนอพรบปองดองเข้าสู่สภา ตามด้วยณัฐวุฒิรัฐมนตรีแดง มันจะปองดองได้ยังไงครับ เวลาศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นด้วยกับมัน มันก็แจกเบอร์โทร ให้คนเสื้อแดงโทรไปข่มขู่อย่างนี้ปองดองได้หรือครับ เวลาประชาชนไม่เห็นด้วยกับมัน มันก็ขับรถโห มันก็ไล่ อย่างนี้หรือครับเรียกว่ากฎหมายปองดอง เวลาข้าราชการไม่เห็นด้วยกับมันมันก็ย้ายยกคอกครับ แม้แต่ทาลิปยังต้องเปลี่ยนสีครับถึงจะอยู่ได้ครับ โหทาลิปให้หน่อยครับ อย่างนี้หรือที่มันเรียกว่ากฎหมายปองดอง เสนอกฎหมายปุ๊บ ประธานสภาที่ผมบอกว่าผมเคารพประชาชนมากกว่าประธานสภา ประธานสภา รับลูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องด่วน จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานของผมนี่แหละครับ ลุกขึ้นมาถามวันเปิดประชุม ถามว่ามันจะเป็นกฎหมายปองดองได้อย่างไร มันจะเป็นเรื่องด่วนได้อย่างไร มันจะเป็นกฎหมายการเงินหรือไม่ เพราะ จะทำทุกอย่างประเทศชาติมีระบบครับ จะเป็นเรื่องด่วนหรือไม่ต้องเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ สี่สิบสอง ครับ ข้อที่ สี่สิบสอง เขียนเอาไว้ว่าเรื่องด่วนต้องเกี่ยวกับอย่างที่หนึ่งครับเกี่ยวกับประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน ยกโทษให้ทักษิณคืนเงินให้กับทักษิณมันจะเป็นประโยชน์ของแผ่นดินได้ยังไงครับ มันมีแต่แผ่นดินเสียประโยชน์ครับ ประการที่สองครับต้องเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของแผ่นดินครับ กฎหมายปองดองเข้าสู่สภา ในสภาก็วุ่นนอกสภาก็มั่วอย่างนี้หรือเรียกว่าเป็นความสงบของแผ่นดิน ประการที่สามครับเป็นความมั่นคงของแผ่นดิน ทุกอย่างต้องเกี่ยวกับแผ่นดินครับสามอย่างสามข้อ แต่อย่างที่สี่ครับ ต้องไปกระทบกับเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงถึงจะเสนอเป็นเรื่องด่วนได้ ผมคิดว่า พลเอกสนธิณัฐวุฒิใสเกื้อเสนอผิดครับ ถ้าจะเสนอถูกต้องเสนอกฎหมายจัดการกับแดงทั้งแผ่นดินเป็นเรื่องด่วนถึงจะถูกครับ เพราะมันยุ่งไปหมดใครไม่เห็นด้วยกับมันมันข่มขู่ไปหมดอย่างนี้ต้องเสนอกฎหมายจัดการ กับแดงทั้งแผ่นดินเป็นเรื่องด่วน จุรินทร์ถามต่อครับ ว่าไอ้กฎหมายนี้เป็นการเงินหรือไม่ เพราะเวลายกโทษ มีการบทกำหนดบทยกโทษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อทักษิณได้ยกโทษได้พ้นผิดแล้ว เงินที่ริบของทักษิณมาในขณะที่กระทำการผิดนั้นเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาทวันนี้เงิน สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาทตกเป็นของแผ่นดินแล้วครับ ถ้ายกโทษให้กับทักษิณ แปลว่าทักษิณไม่มีความผิด เมื่อไม่มีความผิดก็ต้องไปเอาเงินของแผ่นดินออกมาอีก สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทคืนให้กับทักษิณ ถ้าเป็นอย่างนี้ กฎหมายปองดองเขาเรียกว่ากฎหมายการเงิน ถ้าจะเป็นกฎหมายการเงินก็เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับ ต้องส่งไปให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รับรองว่าจะเอาเงินคืนให้กับทักษิณแน่นอน นายกรัฐมนตรีต้องลงนามรับรองกฎหมายนี้ก่อน แล้วถึงจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้เป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นายก ก็ไม่ได้เซ็น ประธานสภาก็ไม่ได้ส่งให้นายก จุรินทร์ถามอะไรก็ไม่ตอบ ตอบแต่ว่าเป็นอำนาจของประธานสภา โหมาหน่อยสิครับ เขาถามว่าเป็นกฎหมายการเงินหรือเปล่า เขาถามว่ามันเป็นเรื่องด่วนตรงไหนมันบอกว่าเป็นอำนาจของประธานสภา โหอีกที และมันบอกอีก ประธานสภา ได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นเรื่องด่วนและไม่เป็นการเงินโหอีกที และมันไม่รู้กินอะไรมาไม่รู้ไอ้กินข้าวที่รับจำนำมาทุกเม็ดตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่ามันท่องอยู่คำเดียวเหมือนนกขุนทองมันบอกว่าคำวินิจฉัยของประธานถือเป็นเด็ดขาดไอ้ประธานนกขุนทอง ขุนค้อนอะไร มันต้องเรียกว่าประธานนกขุนทอง ประธานมันก็ดื้อครับ เขาถามยังไงมันก็ไม่ฟัง เขาต้องคำขอคำอธิบายมันก็ไม่ตอบ มันก็บอกว่าจะขอมติ แล้วก็ บอกว่ามีใครเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ ถ้าไม่มีผมจะขอมติสสพรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นยืนประท้วงทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ คน เต็มสภา แล้วประธานตามันบอดเลยครับ มันไม่เห็นหรือครับว่าสสที่ยืนอยู่เต็มสภาประท้วงน่ะมันเห็นด้วยกับประธานหรือเปล่าสมองมันโง่อย่างนั้นหรือครับ มันท่องมาจากบ้านคำเดียว เพราะก่อนจะออกจากบ้านมันรับโทรศัพท์ทักษิณ ทักษิณบอกว่าก่อนคุณจะก้าวเท้าออกจากบ้านคุณท่องคำเดียว ลงมติให้ผ่านกฎหมายปรองดองมันบอกทักษิณว่าได้ครับนาย มันไม่เคยเรียกประชาชนเป็นนายมันเรียกแต่ทักษิณเป็นนายของมันครับ โหยทีสิครับสสอภิชาติ อภิชาติสุภาแพ่ง ได้พิจารณาแล้ว เห็นว่าประธานสภาทำไม่ถูก ประธานสภาทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยวงเล็บสี่เป็นคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ อภิชาติเลยขึ้นไปบนบัลลังก์นะครับ ยกมือไหว้ประธานและเชิญประธานลงจากบัลลังก์ ก็เท่านั้นเองอภิชาติผิดตรงไหนเพราะอภิชาติเห็นว่าประธานสภาทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยวงเล็บสี่โผล่มาอีกทีนะครับ ประธานสภาลงจากบัลลังก์ รังสีมาก็คิดว่าเออเมื่อประธานสภาเป็นคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เดี๋ยว ประธานมันจะกลับมานั่งที่บัลลังก์อีกกลัวสภาจะยุ่ง รังสีมาก็ด้วยความหวังดีไปเอาม้านั่งของประธานสภาไปแอบไว้ข้างหลัง แล้ว แล้ว แล้วรังสีมาผิดตรงไหนครับ บอกผมหน่อยสิครับ รังสีมาหวังดีกลัวคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนจะกลับมานั่งบนบัลลังก์อีกรังสีมาผิดตรงไหนครับ พวกผมก็ดีใจ นึกว่าประธานสภาตายแล้ว ที่ไหนได้ มันส่งรองประธานสภามาอีก รองประธานสภาเปิดประชุมอีกแล้วครับ ปล่อยให้สสพรรคเพื่อไทย ด่าซีกฝ่ายค้าน ด่ากันเป็นกระบุงเลยครับ ผมทนไม่ได้ผมก็ลุกขึ้นมา ถามประธานรองประธานนะแต่เวลาอยู่บนบัลลังก์เราก็เรียกประธาน เราก็บอกว่าท่านประธานครับ ผมประท้วง ประธานบอกว่าคุณประเสริฐมีอะไร แล้วผมไม่บ้าหรอกครับถ้าไม่มีอะไรผมจะยืนขึ้นมาทำเหี้ยอะไร ผมก็บอกว่าบรรยากาศอย่างนี้ ถ้าเป็นกฎหมายอื่น ประธานสภาปิดประชุมไปต้องนานแล้ว ไอ้กฎหมายปองดองนี่มันสำคัญกับใครนักหนา ประธานสภาถึงได้ถูซีอยู่ขนาดนี้ ประธานสภาจะปิดหรือไม่ปิด ถ้าไม่ปิดพายุไซโคลนลูกใหม่กำลังก่อตัวแล้วครับ เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรนะพูดดังๆหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ นี่ที่เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่า มันจะต้องดันจนได้ครับ ตายแล้วก็ไม่ยอมตายครับ ตายแล้วก็ต้องฟื้นขึ้นมาครับเพื่อทำให้กับบิดาของมันครับทักษิณครับ สุดท้าย ก็ต้องปิดประชุมเขาก็บอกคุณประเสริฐนั่งลงผมจะปิดประชุมเดี๋ยวนี้เขาก็ปิด พอปิดเสร็จเลื่อนไปประชุมวันรุ่งขึ้น พอเปิดประชุมมาปุ๊บประธานสภาก็จะลงมติทันที จะขอมติขอมติ จุลินหน้าปากค้างอยู่ที่ไม้นะครับ ผมต้องเอาค้อนไปเคาะปากจุลิน ไม่นั้นมันค้างอยู่ตรงนั้นไม่ได้พูด มันก็บอกลงมติลงมติ หมอวรงค์ลุกขึ้นประท้วง ท่านประธานผมประท้วงประธานก็ ท่องมาจากบ้านเพราะทักษิณสั่ง ทักษิณบอกมึงไปทำหน้าที่ นะแล้ววันนี้มึงไปใหม่มึงไม่ต้องกลัว เวลาเขาประท้วงประชาธิปัตย์ประท้วงประชาธิปัตย์พูดอะไรมึงทำเป็นหูไม่ได้ยินแล้วมึงหันหน้าไปทางพรรคเพื่อไทยอย่าหันมาดูทางพรรคประชาธิปัตย์ หมอวรงค์ก็ประท้วงตั้งนานมันไม่ดูสักที มันก็ไม่ได้ยินสักที หมอวรงค์ก็บอกว่าประธานผิดข้อบังคับผิดข้อบังคับมันก็ไม่ฟังมันก็ไม่ดูหมอวรงค์ก็ถือข้อบังคับไปที่หน้าบัลลังก์ แล้วก็ประท้วงประท้วง ท่านประธานประท้วงประธานมันก็ฟังทักษิณหันไปที่พรรคเพื่อไทยมันก็ยังอย่างนั้นนะครับไม่ได้ยินไม่ได้ดู หมอวรงค์มาผิดข้อบังคับผิดข้อบังคับ ปรากฏว่าหมอวรงค์ก็ อยู่ข้างล่างประธานอยู่ข้างบนห่างกันเยอะ หมอวรงค์ต้องการส่งข้อบังคับให้ประธานสภาอ่าน แต่ส่งไม่ถึงเพราะมันอยู่ต่ำ หมอวรงค์ก็โยนข้อบังคับให้กับประธานสภาแล้วมันผิดตรงไหนครับ ไอ้ควายที่มันว่าผิดอ่ะ พอหมอวรงค์โยนข้อบังคับให้กับประธานสภา ไอ้จิรยุทธ์ห่วงทรัพย์มันวิ่งมาเลย มันบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไอ้พวกควายบอกทำไม่ถูก ไอ้สสธานีทูตสุบรรณ เห็นว่า หมอวรงค์ทำถูกก็เลยเดินเข้าไป แค่แตะคอมันแค่นั้นนะ วันรุ่งขึ้นเห็นมันไปใส่ปลอกคอ ฮะ ผมก็ ตื่นขึ้นมาผมเห็นดูในทีวีเอ้าเมื่อวานนี้ จิรายุทธ์ห่วงทรัพย์ยังเป็นสสเอ้ยวันนี้มันเป็นพันแอซิเชียนหรือรถไวเลอร์วะ แล้วผมนึกเสียใจอยู่จนทุกวันนี้นะ ว่าขนาดธานีนี่แค่ไปแตะนิดเดียวมันต้องไปสอยปอกคอ ผมเสียใจว่าผมไปห้าม เลยทำให้มันต้องไปใส่ปลอกคอเป็นแอนซิเชียน ถ้ารู้อย่างนี้ผมให้สสธานีเทือกสุบรรณหักคอมันดีกว่ามันไม่ต้องไปเป็นแอนซิเชียน สภายุคนี้พ่อแม่พี่น้องครับ ต้องเปลี่ยนครับ จากสภาผู้แทนราษฎร ไปเป็นสภาทาสของทักษิณครับ โหมันอีกทีสิครับ เวลาบ้านเมืองนี้เกิดเรื่องวุ่นๆนายกรัฐมนตรีไปไหนเขาถาม อะไรนะ เขาถามคนก็มาถามเฮ้ยนายกไปไหนบ้านเมืองวุ่นวุ่น บ้านเมืองเขาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญมันพูดเรื่องน้ำท่วม บ้านเมืองเขาพูดเรื่องปองดองมันพูดรู้มันพูดพูดเรื่องไปออสเตรเลีย ไม่รู้มันทำอะไรมันบอกจะเอานักลงทุนมาลงลงอะไรพันธมิตรอยู่หน้าสภาเต็มไปหมดผีที่ไหนจะมาลงทุนกับมึง คนที่นายกรัฐมนตรีไม่รู้อยู่ที่ไหน เขาบอกว่า พอเราบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนไอ้พวกมันบอกว่าไปต่างประเทศ ถ้าไม่ไปต่างประเทศก็ไปต่างจังหวัด ผมก็ถามแล้วเห็นเวลาอยู่ก็ไม่เห็นมาสภาสักทีพวกมันตอบเองจะมาสภาทำเหี้ยอะไรไปโฟร์ซีซั่นไม่ดีกว่าหรอ มีนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรี ว่าเป็นยังไงเรื่องกฎหมายปรองดองทั้งสี่ฉบับ นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่เห็นร่างพรบปรองดองทั้งสี่ฉบับ ผมไม่แปลกใจเพราะเมื่อคืนนอนอยู่โฟร์ซีซั่น และนายกพูดต่ออีก และเรื่องดังกล่าวไม่เกี่ยวกับการเอาเงินคืนให้กับพันตำรวจโททักษิณย้ำอีกนะอย่างแน่นอน ก็มึงบอกเองว่ายังไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นก็แปลว่ายังไม่ได้อ่าน แล้วมึงตรัสรู้ได้ยังไงวะ นายกรัฐมนตรีบอกต่อครับ ขอให้ทุกฝ่ายเสียสละเพื่อประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อไป แปลว่าอะไรครับ แปลว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ ต้องการให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเสียสละให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โหเหมือนกับยอม ถ้าไม่ยอมโหดังๆสิ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีไม่ค่อยมาสภาผมนี่ไม่มีโอกาสลุกขึ้นถามครับ ถามนายกรัฐมนตรีในสภาไม่มีเคยถามเฉลิมเรื่องระเบิดที่เนี่ยเคย แต่ว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เข้าสภาผมไม่มีโอกาสผมถามนายกรัฐมนตรีที่นี่เลย ทำไมนายกรัฐมนตรีไม่ไปบอกทักษิณให้เสียสละให้กับคนไทยทั้งประเทศดีกว่าไหมครับ อย่างนี้ก็แปลว่านายกรัฐมนตรีเพื่อทักษิณนะครับ นายกรัฐมนตรีไม่ได้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วมึงจะเป็นนายกทำหอกอะไรครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บาดแผล ของทักษิณ บาดแผลของพรรคพวกทักษิณ บาดแผลของพลพรรค เสื้อแดง มีมาทั้งแผ่นดินครับ มีมาเยอะมากครับ เพื่อประหยัดเวลาของพ่อแม่พี่น้องผมใช้เวลาอีกนิดเดียวครับ เอาระยะเวลาสั้นๆที่ผ่านมาก็แล้วกัน เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาถ้าพ่อแม่พี่น้องได้อ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นสามข่าวใหญ่ๆครับ ที่เป็นพฤติกรรมในอดีตแต่เพิ่งมาทำกันในเวลาปัจจุบัน อย่างที่หนึ่งครับผู้ตรวจการแผ่นดิน บอกว่านายกรัฐมนตรีตั้งณัฐวุฒิเป็นรัฐมนตรีขัดรัฐธรรมนูญ เอานั่งเงียบทำไมโฮสิ อย่างที่สองครับปปชชี้มูลความผิดมทหนึ่ง เอาที่วัดไปทำสนามกอล์ฟออกโฉนดให้เอกชนไปสร้างสนามกอล์ฟไม่รู้ได้เบี้ยไปเท่าไหร่โหอีกทีสิครับ อย่างที่สามครับเมื่อสองวันนี้เหมือนกันครับ อัยการสูงสุด ยื่นฟ้องทักษิณกับพวก เรื่องเอาเงินธนาคารกรุงไทยไปปล่อยกู้ให้พวกพ้อง หนึ่งหมื่น ไม่ใช่หนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นล้านบาท ไอ้คนรวยเวลามันโกงมันไม่โกงทีละล้านหรอกครับ มันไม่โกงทีละสิบล้านมันโกงทีละหมื่นล้าน วันนี้มันเอาอีกแล้วครับ จะแก้รัฐธรรมนูญจะออกกฎหมายปองดองช่วยทักษิณเอาเงินแผ่นดินอีก สี่หมื่นหกพัน ล้านไปคืนให้กับทักษิณครับ พ่อแม่พี่น้องครับผู้หลักผู้ใหญ่เคยพูดไว้ว่า แผ่นดินนี้ พ่อกูอยู่ ปู่กูตาย พรรคประชาธิปัตย์ จะยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทุกคนครับ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ